สวัสดีครับพบกับรายการ
วันนี้อยู่กับ
VGFight นะครับครั้งนี้
เอาชิปหายกูจะพูดโทษ
มึงพูดดิ
โอเควันนี้อยู่กับ VGTH Fight นะครับ ก็วันนี้อะไรเอ่ยพระเจ้าเจอ
วันนี้เราจะมาทำไฟกันครับ
ชาโดนะครับ
ลิงค์โจ๊กเกอร์เจอชาโดไหม
พระเจ้าสิบอกลิงโจ๊กเกอร์เดี๋ยวงง
ก็บอกลิงค์โจ๊กเกอร์ใส่พระเจ้าเจออะไร
โอ้โหยาวไปงั้นพระเจ้าจบโอเคนะ
เอาตัดก่อนเราสับกันแล้วตัดเลย
ครับโอเคนะ
ดูจาก playmat ก็น่าจะรู้แล้วนะครับ
ทำให้ของเรา
ของ
ของใครของใครวะ
คุณเนี่ย
เฮ้ย
ก็ยืมเขามานะฮะ
เฮ้ยแอดจีฮะนี่ playmat ของแอดไม่ใช่เหรอ
มันลืมไป
เก็บโอเคนะ
ก่อนที่จะนอกเรื่องมากกว่านี้รีบดีกว่า
ครับจบเลยนะ
เฮ้ยโทรศัพท์ใครวะเนี่ย
วิ
อันนี้โทรศัพท์ใคร
เอาไปก็ตามยันบ้านอ่ะ
ผมเก็บสี่ฮะ
ไม่เปลี่ยนครับ มันดีเหลือเกิน
มันแย่มาก ผมไม่รู้นะผมเป็นอะไรกับเด็กนี้ มันไม่เคยจั่วแต่ผมประทับใจ
ครั้งนี้เรามาถ่ายนอกสถานที่นะครับแล้วก็ผู้ดำเนินรายการก็ยังเป็นผมเหมือนเดิมครับแอดจีแล้วก็แอดคามิโทรินะครับแล้วก็มีผู้ช่วยดูกล้องนะครับ ชื่ออะไรครับ
แอ
เอ๊ะเรามีคนดูกล้องด้วยครับ
คโก้ครับ แอคโก้ครับแอคโก้
อย่าลืมนะไปกดไลค์เพจ TN แล้วก็ไปกด Subscribe ช่อง TN ด้วยนะครับ
ไม่กดยิงนะครับไม่กดยิง
มา
นี่มันมือหรืออะไร
ยืมเต๋าหน่อยนะครับ
ครับ
นั่งนู่นครับ
ไม่เอาของสูงของสูงไม่เอาไม่เล่น
เอาคนเลือกสีส้มให้เนาะ
เฮ้ย เอ้า
ทำไมเอาไม่เอา
ที่โลก
เอาใหม่เลย สอง
หนึ่ง
เริ่มก่อนครับอาจจะมีเสียงดังนิดหน่อยนะครับ
ผมว่าไม่นิดนะครับ
เริ่มจั่ว
อะไรมาครับ
ไล่ครับแล้วผ่านเลย
อาเทิร์นจั่วครับ
แต่ทำไมไม่ตีล่ะครับ
พี่ตีไม่ได้ครับคนแรกครับ
ผ่านเลยนี่ออกทางพม่าไปเลยเอ้ยออกทางลาวไปเลยครับ
ไม่รู้สิอย่าเล่นมุกเยอะดีกว่า
อาตีครับ17 เลยเอ้ย12
เข้าเลย
17มาจากไหนผ่านเทิร์น
ไปเริ่มจั่ว ไล่ตา คอครับ 9,000 ตี
ครับปล่อยครับ ฮิวพลังแวน
14,000แวนครับ
ยากก็ยังเข้าปล่อยครับ
เปิด ผ่านโลด
เข้าเทิร์นจั่วครับลุกขึ้นมา ไลท์ครับ ตีแวน
14,000เนาะ
ครับ
กาครับ
เช็คผ่านเทิร์น
เริ่มจัว ไลท์ครับ พอ เอาแวนตีก่อนเลย16,000ครับ
ปล่อยครับชี้มาเปิด
เปิดที่แวนพลังข้างครับ
นั่น damage 1ครับ damage 2ที่แวนพลังแวนเอ๊ะติดกันหรือเปล่า
21แวนครับ
21แวนยืน 14,000ขอ หมื่นเอาไปหมื่นครับ
ผ่านโลดครับ
เข้าเดินจั่วครับลุกขึ้นมา เอาไงดีวะ ไลท์กินเปิด ตัดครับ
บัสเตอร์นะ
สไตล์
เชิญครับ
ทำไมเซตได้ล่ะครับ
ฮะ
ทำไมเซตได้
สไตล์ได้ครับ
อธิบายหน่อยนี้ครับผมรู้คนอื่นอาจจะไม่รู้
ก็ คือจริงๆเนี่ยตอนแรกผมทำคลิปไว้แล้วก็คือเราใช้
เออ
skill ในช่วง ride phase
เออ
มันยังอยู่ในช่วง ride phase อยู่แต่การ stride เนี่ยมันคือ stride step
เออ
ซึ่งจะอยู่หลังจากช่วง ride phase แต่อยู่ในช่วง ride phase ไป
โอเค
ดังนั้นก็ใช้ได้ stride ได้นะครับ
เออเออครับ ครับ
อยู่หลายๆตัวก็ใช้ได้
ครับต่อครับต่อ
โอเคฮะเมื่อกี้ผมทิ้งผิดตัวเอาใหม่ทิ้งนี่ สไตล์มา ปึ๊บ
อ่า
ข้อ
อ่า
ปึ๊บ
ครับ
ตีครับ skill เกิด counter blast หนึ่งชารอนเกมหนึ่ง
ครับ
ทำไมไม่หลวมมั่งอ่ะ ทำไมไม่หลวมมั่ง
เดี๋ยวนี้ไม่เน้นมุกแป๊กเท่าไหร่
ครับอย่างเดียว
อะไรวะ
นะ
ทำไมไม่หลวมมั่งครับอย่างเดียว เอาไม่เก็ตมุกคุยโอ้
อันนี้ตีมากับ
ครับ โอเค ออร่าตี counter blast หนึ่ง ถอดโซ่หนึ่งกินครับ ปึ๊บ
แล้วไงต่อครับ
การนะครับ เอาไง
เอาคุณใช้ skill แล้วคุณไม่
เฮ้ยต้องโจนเนาะ
เดี๋ยวมันดิ soul blast ยัง
เออว่ะลืมถอดโซ่ เฮ้ยถอดแล้วเกณฑ์หนึ่งไม่อยู่
ถอดแล้วเหรอ
นี่ไงชาลอน
อ๋อถอดแล้วหงายยัง
โอ้ทำไมกูชอบหล่อนวะ โอเคอันนี้อะไรวะ
ที่เปิดมาใบแรกใบอะไรอ่ะเมื่อกี้
เปิดใบหนึ่ง เปิดสองพลังบวกหมื่น
ปล่อย
First check second check third check คิ van พลัง van
เปิดใบที่หนึ่ง เปิดใบที่สอง
โอเคผ่าน turn ครับ
เทิร์นจั่วครับ เมะ
งานเข้าแล้ว
stride ครับ อ่ะลงมาครับ ฐาน skill ครับ counter blast หนึ่ง ล็อก หนึ่งตัวครับ แล้วก็ อ่ะตัวนี้ตัวหนึ่งตัว
อ่า
5,000
เนี่ยทำไมต้องมีเสียงปิ๊งด้วยนะฟังดูปิ๊งมาก
skill ตัวนี้ครับล็อกหนึ่งตัวบวก4,000หงายสี่ฮะ
อ่ะ ปิ๊ง
อ่ะเอาอันนี้ตีก่อนครับ
ครับ
13,000 van ครับ
เอาไป5,000ครับ พุช
อันนี้31,000 van ครับ hit มี text
ฮิตจับกดหนึ่งใบสิครับ เอาไงดี เอา PG
PG นะ เปิด ที่พลังแวน เปิด อ่ะ ผ่าน turn end phase จับปึ๊บ
กดล็อก
unlock ปลดล็อก
ปูชิงปูชิง
ปลดล็อก skill นี้ก่อนหงาย dam หนึ่ง skill ตัวนี้เข้า soul หาไม่ใช่อาขึ้นมือ
ครับอย่างเดียวเลยไม่หลวมมั่งวะ
ยังไม่เลิกเล่นนะ
เพจนี้เขาสุภาพไง
โอเค
ทีนี้ก็ผ่าน
อาจั่ว โอ้ลุกขึ้นมา
ยังไงดีทางโน้น
ยังไงดี อ่ะสไตล์
ไปอีกแล้ว
เฮ้ย
ยังไงยังไง
เดี๋ยวครับย้อนทันนะ
ย้อนสไตล์เปลี่ยนตัวได้
อ่ะ นี่ดีกว่า เดี๋ยวโบมา
เฮ้ยอะ
โดน อ่ะพอลงมาเขายิงกี่ใบวะ
กินของตัวเอง3แล้วคู่แข่งต้องเรียกมาดีไทย2
ยอมเสียค่ากาดทิ้งเลยเนี่ย รัฐบาลหนึ่ง หมายหน้าเหมือนปึ๊บ
อ่ะ
เฮ้ยเอาลงนี่ด้วย10ตีแวนไม่เข้าอ่ะตีข้าง
ตีข้างตีข้างก็กาดอีกรออะไร
อ่ะตีแวนกิน3
3
ครับ
กิน2นะ
กินกาดติดลิมิต
วันลืมไป
กินไม่ได้
ลืมไปว่ากิ้งก่าจริงมันก็ปล่อย
2
ไม่กลัว
ปล่อยนะ
ไปเลย
จัวหนึ่งเอาเชื่อไหมใบนี้
แล้วแต่
เฮ้ยไม่ใช่ว่ะ ชี้มา ตัวอีกที
เมื่อกี้ก็ลืมเลยกิ้งก่าอย่างที่พลัง
จบเทิร์นปลดล็อก ผมเกือบลืมเลยนะเดินเป็นเดียโบ
ใครวะ
ฮะ
ไม่รับมุกกูเลยเพื่อนมึงอ่ะ
สไตล์
อะไรวะ
ที่ไม่รับมุกไม่รับมุกเลยอ่ะ
เมื่อกี้มันพูดว่าอะไรอะโก เอาลงมาลงมาลงมา
น่าสงสารนะครับแบบว่าเล่นมุกนี้ใครก็ตามงงหมดเลย
เทคครับความหนึ่งครับ ล็อกล็อก
ล็อก
คนละล็อกละ
แล้วเจอนะสมัยโดไลเถื่อนจอกูร็อก
นะ ลงครับ
ครับ
ลงนี่ เทคอันนี้ล็อก
ครับ
อีกสักตัวก็ได้อะ
วันก่อนที่จะซื้อเด็กเนี่ย
ลงครับ เทตัวนี้จับตัวนี้ล็อก
ผมอ่ะเด็กใหม่
4,000
ผมคิดว่าผมจะไปซื้อโนวาแกปเปอร์จะซื้อ
ปิ้ง
เอาอันนี้ตีก่อนครับ
เท่าไหร่ครับ
skill ครับ counter blast 1บวก 5,000 ตามจำนวนการ์ดที่โดนล็อกครับมี1 2 3 4บวกไป 20,000 46,000ครับ
ผมคิดเลขครับเอา PG
เอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ 46,000 เพราะ van บวก 5,000 ด้วยลืมเป็น 51,000
เนี่ย
PG ครับมีหงายหนึ่ง
โอเค เจ็ด dam กี่ dam 4เนาะ
สี่
เปิดไปที่1ใบที่ 2 ใบที่3
ว้าวว้าวเอ้ย
อ่ะ 11,000 ตี van ได้อยู่
1,000เฮ้ยพี่รวย
พี่รวยให้หมื่นใช่ไหม
เฮ้ยพี่เท่าไหร่ดีวะ แป๊บนึงนะ
พี่จะให้เท่าไหร่ครับ
โซมีสองอ่ะเอาไป5,000
อ่ะทีนี้อันนี้ตี 11,000 เหมือนกัน
อ่ะเอาไปอีก5,000
อ้าวผ่านครับ เดี๋ยวนะมีตัวอะไรที่ล็อกแล้วมีเทคบ้างไหมเปิดก่อนปึ๊บอันนี้ไม่มี
ไม่มี
อันนี้ไม่มี
ไม่มี
อันนี้หงาย
หงายหนึ่ง
มับ
อ่ะโอเคเข้า turn จั่วนะครับ เฮ้ยผมปลดล็อกตั้งแต่ turn ที่แล้วแล้วปะเอาเพิ่งล็อก
ล็อกเมื่อกี้
โอเค เอาไงดี
เอายังไงเรา
เฮ้ย ผมตรงผมไม่มีอะไรเล่นเลยอะ
เดี๋ยวพูดดังๆหน่อยก็ได้
ดัง
เฮ้ย ครับอ่ะผมสไตล์แล้วกัน
เริ่มจะถอนหายใจ
เฮ้ยผิดใบ
อันไหน
อ่ะ เอ๊ะ โอ้เหลือเดียโบใช้ได้อีกรอบนึง ก็รอบสุดท้ายแล้วนี่หว่า
เดี๋ยวก่อนดิอย่าเพิ่งหงายความก่อน
เอาความไว้ก่อน
กดเทคอะไรให้เรียบร้อยก่อน
เอาไงดีวะ แห่แม่งเลย
เดี๋ยว
ลงมายัดชี้
ผ่านนะ
อยากชี้นี่ใช่ไหม
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไม่ชี้ทำไมวะ
ว่าง
ช่างแม่งเหอะ14
กดเทคก่อนไหม เดี๋ยวจะลืมกด
อ่ะ
8,000เลย8,000ตีเลย
เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมกลายเป็นหมื่นวะ
ฮะ เมื่อกี้ก็โยน 3,000 ให้ถูกแล้ว
โยน3,000ทำเมื่อกี้กลายเป็นหมื่นงงเลย เอาอ่ะตีข้างนี่
ตีข้างนี้เท่าไหร่
13เอ้ย14 19
9ฟาปอย
เอาละ แวนตี้กิน
เดี๋ยวหมื่นนะอยู่ก่อน
โอ้ผมลืมเอาร้อน
พลังแรงอยู่
อ่ะอันเนี้ยกินได้แล้ว งึบ การ์ดได้นะทีนี้
PG
ใช่แล้ว
มันต้องใช่แน่ๆ
PG
7ตีแวน
ขี้แวนพลังแวน
พลังแวน
เฮ้ย
ที่เดียว
จบ turn ครับ
ผ่านครับ
จบ turn มี unlock หนึ่งตัวใช่ไหม
ปลดล็อก
soul blast หนึ่งครับ
unlock ปลดอจั่ว
จั่วหนึ่งใบ เงียบ ผ่านนะ
ครับ
turn จั่วครับ stride ครับ มือกี่ใบถามก่อน
สี่ครับ
สี่
หลายใบหลายใบ
อ่ะมาครับ
พลังแวน
เทคฐานคว่ำหนึ่งจับหนึ่งจับหนึ่ง บวก5,000แม่
พอลงมาเลดี้เกไฟตีจับล็อกหนึ่งใบเย่ผมรู้
คอครับ คอ
อุ้ย
ready ครับจับล็อกครับบวก 4,000
7 ตีแวน 8 ตีแวน
อุ้ย
ตีแวนพลังข้าง
อ่ะทีนี้อันนี้ตีก่อนครับ10,000 van ครับ
เอาไงดีอ่ะปล่อยครับ
9
นี่ตีครับ skill
ข้าง
counter blast หนึ่ง
กด
ปึ๊บกดล็อกปึ๊บปึ๊บบวกไป9,000เดี๋ยวก่อน5อ่ะตีว่าเป็นหมื่นอันนี้ แล้วก็อันนี้สี่ เนาะ
ครับ
อันนี้ครับโดนจับ unlock ครับ หงายอันนี้มีคีเป็น2 6 2 6 3 6 40,000พอดีเป๊ะเลย
พี่จี้หงาย
PG
น้องต้องสไตล์ก่อน
เปิดครับ เปิดครับพลังข้างจัว
ไม่ได้แต่น้องใช้สกิลไปเมื่อกี้
โยนข้างนี้มานี่เลย เปิดอีกทีนึงครับไม่มี
อันนี้มันต้องตอนลงมา
ทีนี้ข้างนี้21,000 van ครับ
เฮ้ย
นี่ครับ
โอ้ยหนาวเลย
หนาวเลย ยังไง มีเสพนะอย่าลืม หรือเสพไม่พอ
ตีข้าง
เอาวะชาลอนมา
เอาผ่าน
ชาลอน
18
ชาลอนแล้วล่ะ ชาลอนไหมล่ะ
มือเหลือกี่ใบครับ
มือ1 2 3 4 5 6 7 8ใบครับ
เรือ 43 52
งานเข้าแล้วงานเข้าแล้ว
02
ยังไงยังไงยังไง
อุ้ยกินสองด้วยอ่ะ
แวนบวก10,000วันนี้บวก
เฮ้ยหมาจนตอกแล้ว
ตีแวน
ผิด
ตีแวน
เฮ้ย จะเก็บอะไรดี
21,000
แล้วแต่
เฮ้ยช่างแม่งแล้วไอ้16แวน
16แวนการ์ด
11แวน
PG หงายด้วยเมื่อกี้ใช้ไปแล้วรอบหนึ่ง
First check second check โอ้โหเช็คกันจบกันเช็คสุดท้ายก็ยังบอด
ยันบอร์ด
โอ้
เทิร์นจัว
คือผมก็สงสัยเหมือนกันนะว่า Overlord ผมหายไปไหนหมด
สไตล์รอบสุดท้ายครับ
ครับ final turn เลยไหมครับ
ก็คิดว่างั้นนะ
ก็คงต้อง final แล้วนะครับผมอยู่สองใบ
อ่ะเอาพระเจ้าลงมาเลยก็ได้ไหนๆก็ไหนๆละ ปึ๊บจับ กด
where is where นะ
หนึ่งตัว
อ่ะกด
จับหนึ่งตัว บวก5,000ก่อน
ต่อมาคือว่า
เทคไอ้นี่
อลูดี้เตไฟตีอ่ะกด
จับอันนี้ จับอันนี้แล้วบวก4,000
หนึ่งใบสองใบ สองใบ สองใบสามใบ
ทีนี้คอตัวนี้ลงมา
โอ้โห
เผื่อด้วยนะ
ลำบากแล้วลำบากแล้ว
10,000 แวน
10,000อ่ะเอาไป5,000
ตี
อ่ะกด
ความเมื่อกี้รอบเมื่อกี้ที่ตีไป อันล็อก3ใบเหมือนกันมันเป็น40,000พอดีใช่ไหม
อ่ะ
อันนี้44,000 2 คิ เขาบอกบู4,000
มันเล่นตอกย้ำยันหยดสุดท้ายเลย ปล่อย
เปิด
ขี้
พลังข้างฮิว
ขี้
เอ้ยเดี๋ยวก่อนเทคอันนี้หงายแดมหนึ่งแดมด้วย
เอาขี้
เปิดพลังข้าง
ตัวหนึ่งเอาขี้มาขี้
ตัวหนึ่ง พลังข้างเยอะอีกหนึ่ง
โอ้ สองขี้นะ
สองได้
ไปนั่นฮิวมาก็ไม่รอดอยู่ดีเนี่ย ทำไมตอนเราต้องการเขาไม่เคยโผล่มา
มันมาช้าหรือว่ายังไง
ก็คงไม่ทันนะฮะ
คงไม่ทัน
ไปแล้ว
คงไม่ทันเพลงของใครครับเพลงของใคร
สงกรานต์ครับ14 เมษายนจับมือพี่จับมือละแอ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับก็อาจจะต้อง
ม้าด้วยไหมครับ
ราชนามาครับราชนามา
โอเคครับโอ้ย
ตามไปก่อน
เฮ้ย
เหนื่อยใจ
ก็ไม่แน่นะ คือผมอาจจะมาถ่ายที่เนี่ยมันครั้งสุดท้ายแล้วแล้วก็จะไม่ถ่ายแล้วดีกว่า นะแล้วก็จะไม่ช่วยคุณถ่ายด้วย
เลิกทำแนวเลยเหรอ
เลิกทำหน้าแม่งเลยเดี๋ยวถ้างั้นอ่ะจะอะไรนักหนาวะมุกเนี่ยฮะ ลากันไปจริงๆแล้วครับเดี๋ยวขอให้มีเรื่องกับเขาก่อน